แมนติกแอคชั่นดราม่าอ่ะ comedy พูดผิดโรแมนติกแอคชั่น comedy นะครับ
มีหมดเลย
ครับ
อืม
ดราม่าก็มีอยู่มีซีนที่นุกต้องร้องไห้ด้วยนะครับ
ครับ
คุณจะได้เห็นนุกร้องไห้หนักที่สุดเท่าที่เคยเล่นมานะครับ
แมนครับ
ในเรื่องนี้
มันอยากมันอยากผู้สาวผมไป
อารมณ์อารมณ์แสดงเขาจะเยอะมากในเรื่องนี้
ดราม่าในเรื่องนะครับไม่ใช่ดราม่า
แล้วก็มีฉาก ฉากเตะต่อยตีกันด้วยตีจริงด้วยนะครับ
ครับ
หลายฉากมากเลยพวกพุ่งกับบ้านหนังแอคชั่นนะฮะ
แต่ เอฟ ซี เราเขาไม่ได้เขาเขาไม่ได้ตื่นเต้นอะไรกับกับซีนดราม่าในเรื่องนะพี่เจอทุกวัน
เหรอ อ๋อ
ชินแล้วพี่ชินแล้วเขาชินแล้ว นั่นแหละทำให้มันเป็นเรื่องตลกครับทุกคน ทำให้มันเป็นเรื่องตลกเพราะว่าพวกเราก็ผ่านกันมาขนาดนี้แล้วไม่มีอะไรที่จะมาเหมือนแกปเปอร์พูดสิบล้อชนก็ไม่ตายพวกเราอืมก็ยังรักกันอยู่แบบนี้แหละ
ไม่มีอะไรหรอกไม่มีอะไรหรอก
อ่ะ
อยู่กันมาขนาดนี้แล้วเนาะ
ครับ
โอ้มันก็ถือว่าสุดๆอ่ะทุกคนก็ขอบคุณที่รักนุกนะครับ
ครับ
แล้วก็รักปายด้วยนะครับ ทุกคนแหละในบ้านสิงห์ด้วย ไลฟ์ด้วยไม่นี่หรือถ่ายวิดีโออย่างเดียว ตอนนี้
โอ้ ครับ
เอ่อเป็นเวลาเดี๋ยวเราจะอยู่ตรงนี้อีกสักวันหนึ่งเพราะว่านุกยังไม่ได้ทานข้าวเช้าเลยนะครับเพราะว่าไปชั่งน้ำหนักแล้วไม่ได้กินข้าวนะครับ
ครับ ไม่ทานข้าวเช้าเลยหกสิบเก้า เอฟ ซี
พี่อะไรนะตอนนี้พี่อะไร
ไม่ไม่
น้ำหนักนุก ไม่เป็นไร
พี่ไม่อยากเลยเพราะผมบอกแต่อยู่นู่นแล้วเขาเอาไปตีเป็นเลขแล้ว
เออ เอาเหรอ อ่ะเอาบอกพี่เขาเลยกันนะ ชั่งได้เท่าไหร่ครับวันนี้
ไม่ จะได้หกสิบเก้าจุดหนึ่งครับ
แล้วทีมงานบอกว่าไง
พี่ต่อ พี่ต่อได้หกสิบแปดจุดสามจุดไอ้จุดห้าจุดห้า
จุดห้า จุดห้า
เนี่ยขนาด มี เอฟ ซี ทักท้วงว่าลูกผอมลงนะผมลดสุดๆแล้วมันได้แค่นี้
นุกอะหนักกว่าเขาอยู่ประมาณห้าขีดหกขีดแต่จริงๆอะไม่หนักหรอกมันไม่ถอดกางเกง
ใช่ ไม่ใช่ครับพี่
แล้วตีแขนก็ไม่ออก
พี่พี่พูดผิดแล้วพี่พูดผิดแล้ว
นี่ห้าขีด ทำไมครับ
ไม่
มันหนักอย่างอื่นแล้วฮะ
อันนี้อันนี้ไม่หนักเลยครับ
เราต้องปีเข้าอย่างอื่น
ไม่หนักเลย
อ๋อมันหนัก
ไม่ลงหูไม่ใช่ครับ
หนักอะไรครับผม
หนักอะไรครับ
หนักอกหนักใจ
หนักไม่ใช่ตูดครับ อะไรนะ พูดดังๆนี่แหละในสิ่งที่ผมชอบสิบแปดบวกมาก
หนักกว่าเขาอยู่ห้าขีดแต่ไม่เป็นไรวันชกพอดีทีมงานบอกว่าให้ทำเป็นเจ็ดสิบกิโล
ครับ
อ่าหกสิบเก้าหกสิบเก้าเจ็ดสิบอ่าน่าจะ
หกหกเก้าเจ็ดสิบหกเก้าเจ็ดสิบนี่แหละครับใช่ อาจจะได้
นกก็น่าจะไม่ได้เพิ่มลดอะไรมาก
แล้วก็จะจะกินก็จะกินก็โอเคเพราะว่าถ้าเราไปเล่นไปไปเล่นอ่าไปซ้อมมวยทุกวัน
อ่า
มันจะ firm ขึ้นแล้วน้ำหนักก็จะลดลงแล้วเราก็จะ กินเข้ามามันก็ทำให้พลังเราเพิ่มขึ้นมาไม่ได้เพิ่มฝีมือนะเพิ่มพลังขึ้นมาเฉย
ลุ้นอย่างเดียวคืออย่าหมดแรงแค่นั้นเองนะฮะผมว่าเบสิกอะไรน้ำหนักบาดได้นะครับแต่ว่าตอนนี้เรื่องกำลังอย่างเดียวก็เอาใจช่วยนุกก็ต่อยสนุกแน่นอนนะครับคิดว่าสนุกแน่นอน อะไรนะ
โอ้ยน้องเขินเลยอ่ะ
อ่ะ ให้พีให้พีฝากหน่อย พีจะชกวันไหนชกกับใครแล้วก็
นี่นี่ พี่ก็เป็นผมก็เป็น
อะไร นี่แหละมวยใหม่เขาเรียกว่ามวยใหม่